จากช่องคนโพธิ์ทอง กำลัง เทคอนกรีต หน้าวัด อย่ามาทางหลายนี่หลายมัน ไว้กลางๆก็ดันเอา เทกลางๆไงเคลียร์เอา เออ เฮ้ย จะไปไกล จะไปริมหลายมันสิแตก ฮะ เดี๋ยวไป บ่มีบูทเด้อ ไปเอาอยู่หน้าห้องหมดแล้ว ผู้ใดเบี้ย เหยียบ เหยียบ จากร้านชัยสว่างก่อสร้าง นี่ประตู ทางเข้าวัดโพธิ์สามัคคี อย่ามันดันหน้าหลายมันสิแตก เราค่อยๆ เขี่ยเอา เดี๋ยวแบบแตก บ่มีไอ้ สายยาง สายยางลากเอา นั่นสายยางกันก็ได้ ตอนนี้เนี่ย พอ 3 คิว ได้แค่นี้3 คิว เต็มแล้วต่อซ้ายเต็มแล้ว ล้นแล้วไปทางขวา มันเต็มแล้ว เอาเลยนี่แม่ก็ได้นี่เลยมานี่เลยมาฟังนี่เลย ว่าเป็นยังดอกว่าเป็นยังดอก เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวเนี่ยปัดเนี่ยมาใส่นี่ก่อน มัน มาใส่ทั้งพุ่นก่อน พอไหนมันเริ่มทั้งนี้ บ่ต้องให้เต็มมาได้หรอก เพราะว่าทั้งนี้มันพื้นเก่า เอาเต้นค่อยๆไล่ แต่3 คิว พอใส่ได้แนวเกี่ยเขามาเต็ม
ครับ
ข้างหน้าก็เทที่หลัง ใส่ท่อก่อน หน้าประตู เอา มันลอยแล้วมันลอยแล้วทั้งนี้ลอยแล้ว เอามาทั้งออกถอยหลังลันมาเรื่อยๆ เออ ถอยอีกถอยอีก เหล็กมันบ่หนัก บ่ขึ้นเลยทั้งหมดมันสูงแล้วมันกวดมาอยู่ เหล็กมันลอยแล้วเหล็กมัน ไอ้ มันเบา มันต้องเหล็กแป๊บปุ่นแล้ว เออ มันต้องหนาซี่หนาหาปุ่น เอาไป อันนี้มันพวกมันปูกลางกวาดอีกเนี่ย พญานุกวาดออกมาอีกนะเออมัน
ขึ้นเหยียบนะขึ้นเหยียบกลางนะ
โอ้ยอย่าว่าต้องเหยียบดอกเอานี่ละ <laughs> เอาจกพ่อละ เออนั่นมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่เหยียบกลางนะเนี่ย
เออ เอาแล้ว บ่ถอดในถอดใน หลังในสอง อย่าไปถิ่มใส่เดี๋ยวมันเห็นมันเหลียวบ่เห็น
คือแต่ละแบบ บ่ได้ถอดตัวใน
ตัวในบ่เป็นหยังดอกตัว บ่ตัวในบ่เป็นหยังดอกตัวใน ถอดตัวในออกมันเพราะได้ ปูนมันดันแล้ว
พอผู้หญิง พอผู้หญิง ฟังไว้ฟัง ผมกลางไว้นี่ด้วย ผมกลางไว้นะเออหัวผมกลางไม่ให้กวดเออ เออนั่นละ
เดี๋ยวค่อยอัน ปาดไม้อีกก็ได้ดอกเดี๋ยวเอามาเอาเนี่ยปาดไม้อีก สั่งชาวบ้านบ่มีเครื่องมือก็ต้องเอานี่แหละ ได้อยู่ดอกหาม6 เมตรอยู่3 คิวอ่ะ บ่แม่นเทถนนใหญ่เนาะถนนใหญ่เราต้องเทสูง ให้เพิ่นปาดเอาทั้งพุ่น
ย่านหลายถอนแนวอยู่นี่ แนวหนึ่งอยู่ไม่เห็นย่าน
เอาอัน บ่เอาก้อนหินเอานะบ่ต้องเอานั่นเอาก้อนหินเอา เดี๋ยวค่อยนั่นค่อยก็ไปเคลียร์ออก ถ้าไปก่อนถ้าไปก่อน
ก็นอนน่ะลุงดอมนั่นก็เดินรอมือเจ้าน่ะข้างหน้าน่ะ ที่เล็กเป็นปลายเล็กกันเอาทับลงพุ่นครั้งนึงอ่ะ
เอาก้อนหินทับไปเอาอย่าไปเอาออกดอกให้มันเริ่มเหมือนละ มันนี่ ถึงรถบ่ต้องไปดึงออกนะ
เฮ็ดดีเราไปเหยียบอยู่แล้ว
บ่แม่นหยังหรอกเพิ่นปาด
บ่ลงเสือ
เหยียบกับไอ้
ไม่ดอก
นี่ผมเอา คนดีบ่งามแล้วก็เอาเตียงมาปั่นออกให้
ให้มันแห้งแล้วเฮาก็ยกออกเอาปูนมาเทใส่ถังเอา
มันกล้ามแล้วค่อยเอาออก ค่อยเอาปูนมาลง
รถ
มาเดี๋ยวคนละฟังเดี๋ยวหนึ่งในปาดเดี๋ยวมาคนละฟัง อย่าต้นอันหมาบ่ไม่ใหญ่ดอกแล้วสิเนี่ย
มันมาแล้วสิ
เอออย่ามาเห็นงาน
ไปมาดิ เขาเหยียบไปเหยียบไปเรื่อยๆ พยายามเหยียบนี่ไว้มีไปนะ
ดึงอ่ะ คนละเจ้าเจ้าเนี่ย ลวดไว้เมียดอ่อนหมด
น้อยเด้
เส้นน้อย จับง้อเด้อตะกี้คือแข็งๆอยู่ ไฟเมียดสมัยใหม่
เอาเก็บไว้ กั้งติดคอเราลงแล้วเป็นสปอนเซอร์แล้วมื้อเนี่ย นึกเนี่ยกั้งติดคอแลนสิไปหาหมอแลนไปแล้วมาหาไปเอาติดเที่ยว
บอกแค่เยอะ รู้ว่ากันไหน
เออ